สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญชิสา หวันสู จบการศึกษาจากโรงเรียนสตูลวิทยาค่ะ เหตุผลที่ทำให้ดิฉันต้องการศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยทักษิณ เพราะเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ดิฉันเคยเจอกับครูที่ใจร้ายและไม่เข้าใจเด็กค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ดิฉันรู้สึกเจ็บปวดและหมดความมั่นใจไปในช่วงหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ เพราะดิฉันไม่ต้องการเห็นเด็กคนไหนต้องรู้สึกแบบเดียวกันอีก นี่จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้ดิฉันอยากศึกษาต่อในสาขาการศึกษาปฐมวัย เพื่อการเรียนรู้วิธีการดูแลและสอนเด็กเล็กได้อย่างถูกต้อง ด้วยความรัก ความเข้าใจ และความเคารพต่อความแตกต่างของเด็กแต่ละคน ดิฉันอยากเป็นครูที่ไม่เพียงสอน แต่ยังสร้างกำลังใจและเป็นภาพจำที่ดีให้กับเด็กๆ และได้เห็นพวกเขาเติบโตได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ